สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้อง FC บ่าวตึ๋งปทุมราชเบิดสุขุสุคนครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 26 พฤษภาคมครับพี่น้องครับ บ่าวตึงมีงัวโคมแม่ลูกงามงามครับพี่น้องครับงัวเป็นตาเลี้ยงหนึ่งโคมครับพี่น้องครับ แม่ถ่ายสูง142ครับ มีลูกมาแล้ว3โตครับแม่นี่ครับ แม่ค่อนข้างอ่างใหญ่ครับ โครงสร้างใหญ่ครับ นมสีเต้าครับ งัวเชื่องๆครับ โคมนี้ครับ ลูกสาวงามแห้งครับ เป็นลูก YZ116 งามงามครับ โคมนี้ครับ เปิดราคาหน้าคอกไปเลยครับเมื่อนี้ครับ ไผอยู่ไกลกะเอารถมาใส่เอาเลยครับพี่น้องครับ ราคาหน้าคอกครับ 45,000 ครับพี่น้องครับ โอ้ยครับ ราคาเร้าใจครับ เปิดราคาหน้าคอกไปเลยครับ 45,000 ครับพี่น้องครับ ลูกสาววัย4 เดือนครับ แดงจัดๆเลยครับ ลูกสาวครับ งามครับพี่น้องครับ พี่น้องอยู่ทางไกลครับ หรือบ่มีรถมีลาครับ พี่น้องครับ ก็เติมน้ำมันบ่าวตึงครับ เดี๋ยวบ่าวตึงไปส่งครับ เอาแตะค่าน้ำมันไปส่งครับพี่น้องครับ เปิดราคาหน้าคอกครับ 45,000 ครับ นอกนั้นเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันบ่าวตึงจัดส่งครับพี่น้องครับ 45,000 ครับ ลดแลกแจกแถมครับพี่น้องครับ ประกันทกถอนให้15 มื้อครับ งัวอ่างใหญ่ๆครับพี่น้องครับ น่าเลี้ยงครับโคมนี้ครับ พวงหางดำเพศดำครับ โอ้ย ถือว่าใส่ใหญ่ครับโคมนี้ครับ เปิดราคาเบาๆไปเลยครับ 45,000 ครับพี่น้องครับ แม่กินหญ้าดีครับ เบิ่งครับโพนอ่างใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับ ไผกำลังมองหางัวเลี้ยงครับพี่น้องครับ บ่ทันได้งัวครับ คิดถึงบ่าวตึงปทุมราชเนี่ยเด้อครับ โคมนี้ครับ น่าเลี้ยงครับ น่าสนใจครับ โคมนี้ครับ งัวเพิ่งได้ลูก3โตครับ งัวค่อนข้างมักเขาจักน้อยครับ โคมนี้ครับ เล็บดีครับ คอขาดีครับ ไม่มีปัญหาครับ กินหญ้าคำใหญ่ๆครับพี่น้องครับ งัวอยู่บ้านนาหวาครับ อำเภอปทุมราช จังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึงครับ ลูกสาวครับ ลูกสาวไว้แสดครับ หนาๆย่นๆเลยครับพี่น้องครับ ลูกสาวครับ โคมนี่น่าสนใจครับ น่ารุ่นครับ ราคานี่ครับ น่ารุ่นครับ สนใจก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับตลอด24ชั่วโมงครับ พี่น้องอยู่ต่างประเทศครับ อยากซื้องัวให้ทางบ้านเลี้ยงครับกะ add ไลน์หาบ่าวตึงได้ครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นี่แหละครับพี่น้องครับ add ไลน์เข้ามาเลยครับ หรือ Facebook ครับ ตึงบาร์เบอร์รับผสม วัวงามครับพี่น้องครับรับผสมวัวงามครับตึงบาร์เบอร์รับผสมวัวงามครับคือชื่อเฟซบ่าวตึงครับ add ไลน์มาคุยกับบ่าวตึงก็ได้ครับ ทักมาเลยครับพี่น้องครับ เบอร์นี่แหละครับพี่น้องครับ งามแห้งครับลูกสาวครับวัย4 เดือนครับ เดี๋ยวแม่เพิ่นก็ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ บ่าวตึงฉีดยาให้แล้วครับอีกบ่โดนเกินรอครับพี่น้องครับ ให้ลูกเพิ่นกินนมไปสักก่อนครับลูกกำลังโอ้ยครับ ถึงนมสัตว์โดงๆนะครับลูกครับน้ำนมแม่เพิ่นดีครับแม่นี่ครับ บึงบือลึงย่านๆเลยครับพี่น้องครับ เป็นตะเลี่ยงครับโคมนี่ครับ45,000ครับ ราคารับเอกหนาคอกเลยครับ45,000ครับนอกนั้นเป็นค่าน้ำมูกน้ำมันบ่ตึงไปส่งพี่น้องครับถ้าพี่น้องบ่สะดวกมารับเองครับ เปิดราคาหนาคอกสดๆเลยครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเขามาได้ครับพี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปบ่าวตึงปทุมราชครับ เล็บงามครับมีปอกขาครับงัวน้อยตัวนี้ครับแข้งขาใหญ่ครับ ซื้อไปบ่ผิดหวังแน่นอนครับสำหรับโคมนี้ครับ กินหญ้าก็เก่งครับงัวน้อยตัวนี้ครับเลี้ยงง่ายครับงัวโคมนี้ครับเลี้ยงง่ายครับ เดี๋ยวพาออกไปเบิ่งแม่เพิ่นอีกรอบครับด้านนอกครับ นมสีเต้าครับ โอ้โครงสร้างใหญ่แห้งครับ สำหรับราคานี้ครับถือว่าถูกมากครับ45,000ครับพี่น้องครับโพนนี่ดีเลยครับ ให้ลูกดีครับแม่นี่ครับเหมาะสำหรับนำไปเลี้ยงครับพี่น้องครับไปหางัวเลี้ยงครับ สุดยอดเลยครับโคมนี้ครับน่าสนใจครับเป็นงัวน้ำใหญ่ครับโครงสร้างดีครับ สนใจพี่น้องก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ add ไลน์เข้ามาได้ครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ครับ แดดแจ่มๆครับทางปทุมราชมื้อนี้ครับฝนตกปล่อยๆครับว่าพายุเข้ากับบ่ทันเท่าใดอยู่ครับพี่น้องครับ ทุ่งนายังแห้งอยู่ครับหว่านข้าวไว้แล้วครับตกมาพอสุ่มๆครับพี่น้องครับเพศสีดำนะครับเงาหางใหญ่ๆครับ กำลังอ้วนครับอยู่กับบ่าวตึงกำลังอ้วนครับให้กินห้ำ2ถ้วยเช้าแลงครับใส่น้ำคุหนึ่งครับเกลืออีกกำหนึ่งครับพี่น้องครับเพิ่มวิตามินแร่ธาตุเข้าไปครับ โอ้ลูกสาวงามแห้งครับพี่น้องครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับมีแต่สิใหญ่ไปหนาครับลูกสาวครับ อนาคตแน่นอนครับบ่ผิดหวังครับ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับพี่น้องครับรีบตัดสินใจด่วนนะครับเด้อเห็นคลิปนี้แล้วครับ ว่าเป็นตะเลียงอีกหนึ่งโคมครับพี่น้องครับ สำหรับเสาร์วันที่26 พฤษภาคมครับ อยู่กับบ่าวตึงปทุมราชคือเก่าคือเดิมครับพี่น้องครับ ติดต่อสอบถามบ่าวตึงได้ครับ ตลอด24ชั่วโมงครับ ว่าแต่เห็นคลิปนี้แล้วฝ่าวโทรเลยครับพี่น้องครับงัวเป็นตะเลียงครับไก่ๆบ่มีปัญหาครับบ่าวตึงจัดส่งให้ได้ครับ ว่าแต่โทรมาครับ ซ่อนลูกเพิ่นครับเบิ่งลูกอีกรอบก่อนครับ ย่นเป็นย่นหนาเป็นหนาครับลูกสาวครับลำโตยาวๆครับเนื้อหนังดีๆครับ เดี๋ยวบ่ตึงใส่เมาไว้ให้ครับงัวน้อยตัวนี้ครับ ใส่เมากะสิสวยงามครับ ผูกก็ได้ครับคันย่านไปเหยียบเขาเหยียบน้ำครับผูกหัดใส่เมาไว้ครับ เดี๋ยวบ่ตึงใส่ให้ครับพี่น้องครับแถมไปเลยครับเมาครับ แม่เพิ่นก็กินยาดีดีครับพี่น้องครับกินยาดีเล่มยาดีครับ เป็นตะเลี่ยงคักครับโคมนี่ครับ จับจองเป็นเจ้าของได้ครับพี่น้อง FC เห็นคลิปนี้แล้วครับก็โทรหาบ่าวตึงได้ครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับเด้อ เอาไปใส่หญ้าเนี่ยครับพี่น้องครับไผมีหญ้าได้หลายครับหรือกำลังปลูกหญ้าครับเอางัวไปไว้ก่อนครับพี่น้องครับ อัดหญ้าเข้าไปโอ้ยบ่เป็นจังซี่เด้อครับแม่เพิ่นครับแม่เพิ่นอ่างใหญ่อ่างดีครับ อ้วนขึ้นมาโอ้ยครับสุดยอดครับโคมนี่ครับ ไผซื้อไปได้ดีแน่นอนครับโคมนี่ครับบ่ผิดหวังแน่นอนครับ งัวเชื่องครับ จับได้บายได้ครับ งัวอยู่บ้านนาหวานะครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ อยู่กับของงัวบ่าวตึงคือเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม